สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการใช้งานการพักบิล การจองบิลนะครับผม ใช้ในกรณีที่ มีลูกค้าเนี่ยหยิบของเข้ามาใช่ไหมครับเข้ามาคิดเงินนะครับ แล้วก็มีลูกค้าท่านอื่นเนี่ยต่อแถวอยู่นะครับ พอหยิบของให้เราคิดเงินปุ๊บเนี่ย พอเราสแกนเข้าไปนะครับหรือว่ากดเลือกเข้าไปในตะกร้าเนี่ยแล้วลูกค้าเขาอยากไปหยิบของเพิ่มเติมมาปุ๊บเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ลูกค้าคนถัดไปเนี่ยเข้ามาคิดเงินเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องเคลียร์ สินค้าบนตะกร้าแล้วก็ทำใหม่นะครับ เราก็แค่กดไปที่เมนูพักนะครับสมมติว่าเขา เอาสินค้าเข้ามาวางไว้เราสแกนไว้แล้วใช่ไหมครับผมเราต้องการพักบิลเนี่ยเราก็กด เมนูพักตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก ลำดับของบิลพักนะครับผมจะเลือกเป็นลำดับที่1นะครับ พอเลือกปุ๊บเนี่ย สินค้าที่เราสแกนไว้ในตะกร้าเนี่ยก็จะเข้าไปที่บิลจองที่1บิลจองบิลพักที่1นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคนถัดไปเนี่ยก็มาคิดเงินได้เลยนะครับ แล้วก็คิดเงินให้กับลูกค้าคนถัดไปแบบปกติเลยนะครับชำระเงินนะครับ พอลูกค้าเนี่ยที่เราพักบิลไว้เนี่ยกลับมาคิดเงินต่อเนี่ย เราก็ดำเนินการโดยกดคำว่าเมนูพักตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเมนูจองพักที่1นะครับผม กดคลิกเลือกครับ สินค้าที่เราทำการพักไว้เนี่ยมันก็จะเข้ามาในตะกร้าอัตโนมัติเลยนะครับ เราสามารถแก้ไขกด นำออเดอร์ออกหรือว่าจะเพิ่มเติม จากที่ลูกค้าเนี่ยเขาไปหยิบมาก็ได้นะครับ ก็เพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ชำระเงินนะครับ ก็การพักบิลการจองบิลก็จะ ช่วยในเรื่องของความต่อเนื่องในการคิดเงินนะครับ จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ